ลิ้นติดโปรแฟร์
ว้าวคุณผู้ชมค่ะ งานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ กับความอร่อยเป็นของคู่กันค่ะ
วันที่ 13-19 สิงหาคม CentralWestgate ชั้น 1 นะคะ จะว่าไปคุณก้อง อย่ารอช้า เราต้องมาพาทุกคนหาของกินอร่อยๆกันดีกว่า
ตามมาเลยค่ะ โอ้โห คุณท็อปค่ะ อันนี้ของเขาอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ ลูกชิ้นกุ้งเขานะร้านซ้งเสรีทองนะคะ เป็นร้านที่เปิดมานานกว่า 40 ปี อยู่แถวรามคำแหง 24 ลูกชิ้นปลาเขานี่นะคะ ปลาเนื้อปลาแท้ๆ 100%ไร้แป้ง ไร้สารกันบูดนะคะ แพ็คละ 150 บาทเอง ราคานี่คือจับต้องได้ แล้วเขามีหลายแบบนะคะ มีแบบเป็นแพ็คใหญ่แพ็คเล็ก มีครบหมดเลยลูกชิ้นกุ้งอันนี้ นี่ด้วย อันนี้ขายเท่าไหร่คะ เจ้า80 แล้วบอกก่อนมีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสินค้าครบ 2 แพ็ครับฟรีน้ำจิ้มซีฟู้ด1ขวด อย่าลืมนะคะ มาที่เลยค่ะซ้งเสรีทองนะคะ เรียกว่าของดีมาก
ข้าวโพดสดใหม่ๆทั้งนั้น
นี
อัน่นี้รู้เลยว่ามาจากไร่ที่ปากช่อง
ผม MR.Corn คุณท็อปขาข้าวโพดสดใหม่จากปากช่องจริงๆอ่ะจังหวัดนครราชสีมา
ต้องบอกว่าข้าวโพดของปากช่องเนี่ยเม็ดเขาจะเรียงสวยแล้วก็กรอบมีความหวานอยู่ในตัว
นี่มันคลุกเนยคลุกอะไรไหมฮะ
อันนี้จะเพียวๆเลยค่ะ ตัวนี้หนูก็แค่ย่างสดๆจากดิบๆนะคะย่างออกมาแล้วก็เราแค่ทาเนยแค่นั้นเอง
เนี่ย
อีมาจากไร่เลยอยากจะเปิดกินกินได้ไหมฮะ
ได้เลยทานได้เลยค่ะ ไม่มีสารกันเสีย
นี่มันเป็นแบบคั้นสดๆไม่ได้มาปรุงแต่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะไม่ปรุงแต่งเลยค่ะ
โอ้โหคุณภาพของข้าวโพดของเกษตรกรไทยเรา
ออร์แกนิก 100%ค่ะพี่ก้อง
ต้องสนับสนุนนะคะออร์แกนิกแท้ 100% ด้วย
อยากกินขึ้นมาเลยนะ
มาร้านนี้เลย MR.Corn
บอกก่อนนะครับว่าราคาสินค้าจับต้องได้ และมีโปรโมชั่นทุกร้านเลยค่ะ
อุ๋ยรับรองของอร่อยร้านดังเพียบ
13-19 สิงหาคมนี้ที่ CentralWestgate ชั้น 1 นะคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์